บ
ครับแหลมโพธิ์ ศิษย์คุณวสันต์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเร่งสองอาทิตย์ครับ
อ่าซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่มาวินครับ
ที่เดิมเลยไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นผู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีน้องๆพี่ๆช่วยปั๊มให้
แล้วพวกนี้ใครเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
เมื่อเขา
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะแวววาว
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยพี่เขายัง
ก็ศึกษาทุกวัน
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ค่อยดูบนเวทีครับ
อ่าเดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยใคร
สินดำ
เป็นไงบ้าง
แต่
พลาดไปคะแนนเหรอวันนั้นแพ้แบบไหนเบียดเบียดกันหรือว่าขาด
ก็พลาดนิดหนึ่งครับ
อ๋อไปพลาดแล้วเลยขาดแพ้ไปเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
ก็เวทวันนี้เลยเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็เกินจุดห้า
จุดห้านี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมครับ
อ่าพี่เขาก็มาแจ้งเกิดเหมือนกัน
ครับ
เราจะให้เขาเกิดหรือเราเกิด
เกิดออกเลย
อ่าเราต้องเกิดก่อนนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณเป็ดสิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
ปัตตานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้จะให้เต็มที่แน่นอนนะ
วัน อ่ะเอาชนะกลับบ้านด้วย
ครับ
อ่ะไฟนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเค